ถ้ามาลาบหมูพี่น้อง น้ำใส่ ปาดไปอีกกัน หลาย หลาย หนังกับใส่อ่อน
ค่อยเว้าค่อยบอกเพิ่นให้เพิ่นเห็น ต้มใส่
ขาดแตะตับ
เปื่อยๆกับหนังซอยน้อยๆซอยไปแต่พอคำ
พริกป่นใส่ไป ส่วนก็กลัวกัน พอมีลูกโดดอยู่ ผงปรุงรสใส่ กะเอา ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ข้าวคั่วใส่หลายหอมหลาย คนกัน
คือปลาใส่แล้วบ่
ต้องฝ้าวเฮ็ดเผ็ดหลายดอก เอาหนังลงไป ใส่ลงไปโอ้ย โอ้ได้หลายตัวนี้
หมู1 โล
เครื่องหนัง
ใส่กับหนังอีกโลหนึ่งเป็น2 โล
ปลาบ้าน กินคักอีหลีเนาะบ้านเฮาเนาะ
กินว่ามันพามมโนโลดแต่ละคน เมื่อผู้ชายแม่ตกอยากคนน่ะบ่
ตกอีกแล้วฝนนะ
ได้ก็บ่ได้เด้ไปว่านั่งท่ากินเด้อ
สิซีมึงกันว่าเผ็ดพอไป ใส่เผ็ดอีกจักหน่อย
บ่พอดอกมันหลายปานนั้น
หลายไหม
บักนาวสิโลด
เผ็ดหลายก็บ่แซ่บดอกลาบหมู ลาบหยังก็แล้วแต่ ผู้ใดอยากกินลูกโดด
ถ้าเขาสั่งรสจัดเด้อีแม่เฮ็ดจั่งใด
รสจัด
จัดทุกอย่างก็สิบ่เผ็ดบ่
เอาก็ใส่ให้เขาอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้เฮากินเองเด้
ก็หั้นแหล้ว ความหมายแม่นแล้วปากเจ้าของเด้
อันนี้หอมลงไป สะระแหน่ลงไป ปอดโถ ลูกสิแบ่งไปกินร้านน้ำพี่น้อง ร้านลาบ ลาบไปเจอลาบ
โอ้โฮกูเดินมาได้ปวดแขน
ซีมอีกก้อนบาทนี่ ส่วนหน่อยก็บ่มีเนาะเอามือโลด บ่เปรี้ยวเลยมั้ง น้อยไป น้ำปลาร้าบ่ได้ใส่เนาะ
มาแล้ว ว่าได้ใส่
น้ำปลาบ่ได้ใส่ลืม
พอแล้ว
ผงปรุงรสใส่อีกเพราะมันหลายเด้พี่น้องเอ้ย มันแซ่บที่น้ำผงชูรสนี่จ้ะ
โอ้ยพอละ <chuckles>
แล้วเด้
หันหม้อมา
บุ้ยคักอีหลี คักอีหลีคักอีหลี
สีจืดไปนิดนึงก็บ่เป็นหยัง มัน
โอ้ยบักพริกป่นอันนี้มันเผ็ด
บ่ในโทรศัพท์มันอีแม่มัน
มันจืด เอานั่น เพียบักพริก
เอาหวานใส่
เพีย
โอ้ยหาผักซี <laughs> เอา
รากผักชีก็มานำพร้อมเด้เอา